สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง มหัศจรรย์มนต์รักเจ้าชายกบค่ะ จะเป็นยังไงเมื่อเจ้าชายผู้ซึ่งรักความสนุก ถูกหมอผีสาปให้เป็นกบ มีหนำซ้ำเจ้าชายกบยังได้ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งกลายเป็นกบไปด้วย เรื่องราวเริ่มต้นที่ในค่ำคืนหนึ่ง เทียนากับเพื่อนสนิทของเธอ ชาลอตกำลังนั่งฟังแม่ของเทียนาเล่านิทานเรื่องเจ้าชายกบอย่างตั้งใจ ซึ่งเทียนานั้นรู้สึกขยะแขยงมากที่เจ้าหญิงต้องจูบกับกบ เธอจึงได้สาบานว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนจะไม่มีทางจูบกับกบเด็ดขาด แต่ชาลอตกลับรู้สึกชอบมาก เธอจึงได้แกล้งเทียนาเล่น แล้วแม่ของเทียนาก็พาเทียนากลับบ้าน ผ่านบ้านของเศรษฐีมากมาย จนไปถึงย่านชุมชน บ้านหลังเล็กที่แสนอบอุ่น เจมส์พ่อของเทียนาก็กำลังรอทั้งสองอยู่ เทียนาจึงได้ลงมือทำซุปสวรรค์เป็นมื้อดึก จนทำให้รู้ว่าเทียนามีพรสวรรค์ด้านการทำอาหาร เทียนายังได้แบ่งซุปนี้ให้ทุกคนในหมู่บ้านกิน ทุกคนก็ต่างชื่นชอบซุปของเทียนาพ่อจึงได้พูดออกมาว่า อาหารอร่อย มันมีดียังไงนะเหรอ มันดึงดูดให้คนหลาย ๆ แบบมาอยู่รวมกันใกล้ชิดด้วยความเป็นมิตร สร้างรอยยิ้มแห่งความสุขขึ้นบนใบหน้า ถ้าพ่อเปิดร้านอาหารได้เมื่อไหร่ละก็ เชื่อได้เลย ลูกค้าต้องมาต่อคิวยาวเหยียดแน่ เทียนาก็รู้สึกประทับใจมาก เธอจึงได้คิดที่อยากจะเปิดร้านอาหารนี้เหมือนกัน เทียนาจึงได้ขอพรกับดาวประจำเมืองที่เปล่งแสงส่องประกายบนท้องฟ้า ตามหนังสือนิทานของชาลอตขอให้สักวันหนึ่งฝันของพวกเขาจะกลายเป็นจริง พ่อของเทียนาจึงได้บอกกับเทียนาว่า ดวงดาวอาจช่วยนำไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งหนึ่งลูกต้องทำด้วยความอุตสาหะพยายาม ตั้งใจ แล้วลูกจะสมหวังในทุกสิ่งที่ลูกปรารถนา แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เทียนาเติบโตขึ้นเป็นสาว เธอได้ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟในร้านอาหาร เทียนาได้ทำงานอย่างหนักวันๆแทบไม่มีเวลาพักเก็บรวบรวมเงินทุกบาท เพื่อทำตามความใฝ่ฝัน ซึ่งระหว่างทางก็มีเรื่องน่าเศร้าอยู่ เพราะดูเหมือนว่าพ่อของเทียนาจะเสียแล้ว แต่เทียนาก็ไม่ย่อท้อ และขณะที่เทียนากำลังทำงานในร้านอาหารที่แสนวุ่นวาย ในหนังสือพิมพ์ก็ได้ลงข่าวการมาของเจ้าชายนาวิน เจ้าชายมากเสน่ห์ผู้ซึ่งรักในความสำราญ สาวๆทุกคนจึงต่างพากันให้ความสนใจ รวมไปถึงชาลอตเพราะเธออยากเป็นเจ้าหญิงมาก แต่เทียนากลับไม่สนใจเลย ขนาดเพื่อนของเธอชวนให้ไปงานแฟนซีประจำปีที่จะจัดขึ้นในคืนนี้ เทียนายังปฏิเสธ เพราะเธอต้องทำงานหาเงินไปเปิดร้าน เจ้าของร้านที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงได้พูดแซะเทียนาว่าคนจนอย่างเทียนาไม่มีทางทำได้แน่สักพักหนึ่งพ่อของชาลอตก็ได้เดินเข้ามาในร้าน เทียนาก็พูดทักทายเขาพร้อมกับพูดออกมาว่า ยินดีด้วยนะคะ ที่คุณได้รับเลือกให้เป็นราชาในงานมาดิกราพ่อของชาลอตก็ตอบว่า พวกเขาเล่นเอาฉันแปลกใจเล็กๆน่ะแหม เป็นราชา5 ปีซ้อนแน่แล้วเทียนาก็เสิร์ฟขนมปังหวานสูตรพิเศษของเธอให้สักพักหนึ่งชาลอตก็เข้ามาในร้านด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นดีใจมากเพราะพ่อของเธอได้เชิญเจ้าชายให้มาร่วมงานเลี้ยงแฟนซีที่บ้านคืนนี้ด้วยแถมเจ้าชายยังจะพักที่บ้านของชาลอตในฐานะแขกเทียนาจึงได้พูดออกมาว่าโหลอตตี้เข้าทางเลยนะบอกเคล็ดลับให้ไหมแม่ฉันบอกไว้น่ะวิธีเปิดประตูใจชายหนุ่มก็คือเสน่ห์ปลายจวักชาลอตจึงได้ปิ๊งไอเดียสั่งขนมปังหวานของเทียน่า500 ชิ้นเพื่อไปมัดใจเจ้าชายแล้วชาลอตก็นำเงินของพ่อออกมาให้เทียน่า1 ฟอนจนเทียน่ามีเงินพอเปิดร้านเจ้าของร้านที่เห็นแบบนั้นจึงถึงกับอึ้งขณะเดียวกันหมอผีเจ้าเล่ห์ก็ได้แอบนั่งดูพวกเขาอยู่ตรงนั้นด้วยเขาจึงได้ยิ้มออกมาเพราะตอนนี้เขาสามารถคิดแผนชั่วร้ายเพื่อจะฮุบสมบัติมหาศาลของพ่อของชาลอตได้แล้วจากนั้นเทียนาก็นำเงินไปติดต่อขอซื้อโรงงานเก่าทรุดโทรมแม่ของเทียนาก็ได้นำหม้อซุปสวรรค์ใบเก่าของพ่อมาเป็นของขวัญเปิดร้านใหม่ให้เทียนาด้วยแต่แล้วเมื่อแม่เห็นสภาพภายในของร้านเธอก็คิดว่าหนทางยังคงอีกยาวไกลแต่เทียนาก็ไม่มีทางถอดใจเธอได้ present ร้านแบบในฝันออกมาให้แม่ได้เห็นว่ามันใกล้ถึงฝันแล้วจนแม่เริ่มคล้อยตามขณะเดียวกันในหน้าของเจ้าชายเขาก็กำลังเล่นดนตรีกับกลุ่มวงดนตรีข้างทางพร้อมกับอ่อยสาวๆไปด้วยสักพักหนึ่งลอเรนพ่อบ้านของเจ้าชายก็มาตามเขาให้เจ้าชายรีบไปที่บ้านของชาลอตแต่เจ้าชายก็ไม่สนใจเขาได้ลากแขนพ่อบ้านออกมาเต้นกับเขาจนพ่อบ้านพุ่งเข้าไปชนกับแร่ทันใดนั้นหมอผีก็ได้ตรงเข้ามาหาเจ้าชายทันทีเขาได้พยายามพูดชักชวนให้เจ้าชายเข้าไปที่อาสมของเขาพ่อบ้านที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้กระซิบบอกเจ้าชายว่าเจ้าชายเจ้าหมอนี่เป็นพวก18มงกุฎแน่ๆกระหม่อมว่าพวกเรารีบไปกันดีกว่าหมอผีที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้แสดงเวทมนต์ของเขาให้ทั้งสองดูแล้วหมอผีก็นำไพ่ทำนายออกมาให้ทั้งสองคนเลือกทำนายชีวิตของเจ้าชายว่าตอนนี้เจ้าชายถูกตัดขาดจากมรดกจนถังแตกจึงต้องหาสาวรวยๆมาแต่งด้วยส่วนพ่อบ้านนั้นชีวิตของเขาโดนกดขี่ทั้งจากมารดาน้องสาวน้องชายถ้าแต่งงานไปวันไหนก็จะโดนกดขี่โดยภรรยาแต่ในอนาคตเมื่อถึงวันหนึ่งสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดก็จะเป็นจริงพ่อบ้านจึงเริ่มเข้าสู่ด้านมืดแล้วหมอผีก็ลงมือทำพิธีโดยไม่ขอคำอนุญาตใช้สร้อยหน้ากากกัดดื่มเลือดของเจ้าชายทันใดนั้นร่างกายของเจ้าชายก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในด้านงานแฟนซีชาลอตก็รู้สึกประหม่ามากรอคอยการมาของเจ้าชายพลางคิดไปเองว่าเจ้าชายอาจจะไม่มาแล้วเธอจึงร้องไห้ออกมาพร้อมกับขอพรกับดวงดาวประจำเมืองทันใดนั้นโฆษกก็ประกาศออกมาว่าเจ้าชายนาวีนได้มาถึงแล้วชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้รีบแต่งหน้าให้ตัวเองใหม่แถมยังได้เปิดตัวอย่างหรูเลิศลงไปเต้นรำกับเจ้าชายเทียนาก็มองอย่างชอบใจ แต่แล้วขณะที่เธอมองอยู่เจ้าของโรงงานกลับมาบอกข่าวร้ายกับเทียนาว่าตอนนี้มีคนเสนอซื้อโรงงานเป็นเงินสดและเว้นแต่เทียนาจะสู้ราคาได้ก่อนวันพุธนี้ไม่งั้นร้านก็จะกลายเป็นของคนอื่นเทียนาจึงรู้สึกแย่มากเธอได้พยายามดึงยื้อเจ้าของไว้จนเธอล้มลงไปชนกับโต๊ะขนมจนเสื้อผ้าเลอะไปหมดสักพักหนึ่งชาลอตก็ได้เดินเข้ามาเธอที่ได้เห็นสภาพเพื่อนเป็นแบบนั้นจึงได้รีบพาเทียนาขึ้นไปเปลี่ยนชุดใหม่เทียนาจึงได้สวมชุดราตรีที่แสนสวยงามและสวมมงกุฎดั่งเจ้าหญิงแต่ชุดพวกนี้ก็ไม่อาจทำให้เทียนามีความสุขได้เลยเธอรู้สึกเศร้ามากที่ต้องเสียร้านในฝันไปเทียนาจึงได้ตัดสินใจลองขอพรกับดวงดาวอีกครั้งทันใดนั้นจู่ๆกบพูดได้ก็ปรากฏตัวออกมาเทียนาจึงได้รีบถอยหนีและร้องกรีดออกมากบตัวนั้นก็พูดออกมาว่าโทษทีขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอกลัวนะฉันคือเจ้าชายนาวินทันใดนั้นเทียนาก็ใช้หนังสือนิทานทุบใส่เจ้าชายกบทันทีแล้วเทียนาก็เอ่ยถามว่าแล้วถ้านายคือเจ้าชายแล้วใครกันล่ะที่เต้นรำกับลอตตี้เจ้าชายจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เทียนาฟังจนได้รู้ว่าเจ้าชายที่เต้นกับลอตตี้คือพ่อบ้านของเขาแล้วเจ้าชายก็สังเกตเห็นหนังสือนิทานเรื่องเจ้าชายกบเขาจึงได้คิดอยากให้เทียนาจูบเขาเพื่อคลายคำสาปแบบในนิทานเพราะตอนนี้เจ้าชายคิดว่าเทียนาเป็นเจ้าหญิงเทียนาก็ไม่ยอมเธอรู้สึกขยะแขยงมากเจ้าชายจึงได้เสนอว่าถ้าเธอยอมจูบกับเขาเขาก็จะทำให้ฝันของเธอกลายเป็นจริงเทียนาจึงได้รวบรวมความกล้ายอมจูบกับกบแต่แล้ววิธีนี้มันกลับไม่ได้ทำให้เจ้าชายคืนร่างแต่มันกลับให้เทียนากลายเป็นกบเหมือนกันเทียนาก็รู้สึกตกใจมากรีบบันดาลโทสะใส่เจ้าชายจนทั้งสองตกลงไปที่งานเลี้ยงทำให้งานเลี้ยงวุ่นวายไปหมดแล้วทั้งสองก็เกาะลูกโป่งลอยหนีออกไปหมอผีที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกโกรธมากลงไปต่อว่าพ่อบ้านทันทีพ่อบ้านจึงเริ่มรู้สึกกลัวและเริ่มได้สติเขาจึงได้ถอดสร้อยออกมาพร้อมกับบอกให้หมอผีนำไปใส่เองหมอผีจึงได้ทำให้เขาดูว่าความสนุกของมนต์ดำมันอยู่ที่ตรงไหนคือมันไม่สามารถเสกคาถาใส่ตนเองได้แล้วหมอผีก็พูดปลุกใจพ่อบ้านอีกครั้งทำให้เขาเปลี่ยนใจกลับมาทำงานให้ในหน้าของเทียนาเธอก็ได้บ่นออกมาตลอดทางจนเจ้าชายได้รู้ว่าเธอไม่ใช่เจ้าหญิงเธอเป็นเพียงแค่สาวเสิร์ฟเจ้าชายจึงได้บอกความจริงออกไปเหมือนกันว่าตอนนี้เขาก็เป็นเศรษฐีถังแตกเทียนาจึงยิ่งรู้สึกโกรธสักพักหนึ่งลูกโป่งที่ทั้งสองเกาะก็ชนเข้ากับกิ่งไม้จนมันแตกทำให้ทั้งสองตกลงไป เจอสัตว์นักล่ามากมายจนไปถึงฝูงจระเข้ขณะที่เจ้าชายจนมุมแบบสุดขีดเขาก็ได้พูดออกมาว่าก็ได้ช่วยฉันขึ้นไปนะพอแต่งกับชาลอตแล้วฉันจะซื้อร้านอาหารให้เธอเทียนาจึงได้ยอมช่วยเขาเช้าวันต่อมาเทียนาก็ได้ทำแพขึ้นมาเพื่อเดินทางกลับบ้านเจ้าชายนั้นก็ไม่ช่วยเทียนาพายเลยเอาแต่ดีดกีตาร์กิ่งไม้เล่นทันใดนั้นจระเข้ตัวยักษ์ใหญ่ก็ได้ว่ายขึ้นมาทั้งสองก็รู้สึกกลัวมากแต่แล้วจระเข้ที่ว่ายขึ้นมานี้กลับพูดออกมาว่าเขารู้นี่นายเล่นเพลงแจ๊สอยู่แล้วพี่เคลูอิสก็เป่าทรัมเป็ตออกมาอย่างชอบใจเจ้าชายที่เห็นแบบนั้นก็รีบไปร่วมวงเล่นด้วยทันทีทั้งสองเข้าขากันได้ดีมากพูดคุยกันถูกคอจนได้รู้ว่าลูอิสชอบดนตรีแจ๊สมากแถมยังได้เคยแอบขึ้นไปเล่นบนเรือสำราญจนทำผู้คนแตกตื่นไล่ยิงกลับมาจากนั้นพวกเขาก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆลูอิสจึงได้แนะนำแม่หมอโอดีแม่หมอมนต์ดำประจำลำน้ำนี้ที่น่าจะสามารถคลายคำสาปให้ทั้งสองได้แล้วลูอิสก็พาทั้งสองไปตรงไปหาแม่หมอโอดีขณะเดียวกันในด้านของพ่อบ้านระหว่างที่เขากำลังนั่งคุยกับชาลอตเลือดของเจ้าชายในสร้อยก็ลดลงอย่างรวดเร็วร่างจริงของเขาจึงค่อยๆคืนกลับมาเขาจึงจำเป็นต้องใช้จังหวะที่ร่างกายยังคืนไม่สมบูรณ์ขอชาลอตแต่งงานชาลอตก็รู้สึกดีใจมากรีบเดินออกไปเตรียมตัวหมอผีที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้มนต์ดำอีกครั้งกล่าวขอร้องให้สหายในโลกวิญญาณช่วยส่งปีศาจเงาออกไปตามล่าเจ้าชายกลับมาในหน้าของเทียน่ากับเจ้าชายตอนนี้ทั้งสองรู้สึกหิวมากสัญชาตญาณความเป็นกบจึงได้เริ่มออกทำให้พวกเขาเริ่มอยากกินแมลงเทียน่าก็รู้สึกรับไม่ได้พยายามห้ามร่างกายไว้แต่ก็ห้ามไม่ไหวจนทั้งสองเผลอเลือกแมลงตัวเดียวกันจนลิ้นพันกันไม่พอลูอิสยังได้ช่วยทำให้ลิ้นของทั้งสองพันกันเข้าไปใหญ่สักพักหนึ่งหิ่งห้อยเทานามว่าเรก็ได้บินมาช่วยคลายปมให้ทั้งสองทั้งสองจึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้พี่เรฟังพี่เรจึงได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอโอดี้เหรองั้นเธอมาผิดทางแล้วน้องสาวเจ้าทุยตัวไหนเป็นคนบอกให้มาทางนี้เหรอเนี่ยทันใดนั้นลูอิสก็โผล่ออกมาพี่เรจึงได้กระซิบบอกเทียนาว่ากฎข้อแรกของลำน้ำนี้คืออย่าถามทางกับจระเข้แล้วพี่เรก็ผิวปากส่งเสียงเรียกพี่น้องทันใดนั้นเหล่าหิ่งห้อยมากมายก็เปล่งแสงออกมางดงามมากช่วยนำทางพวกเขาไปหาแม่หมอโอดีเมื่อเดินทางไปได้สักพักจู่ๆก็มีมนุษย์จับเจ้าชายไปพี่เรที่เห็นแบบนั้นจึงได้พุ่งตรงเข้าไปช่วยจนเจ้าชายหลุดออกมาได้แต่แล้วเทียนาก็ดันถูกจับตัวไปเจ้าชายจึงได้รีบตามไปป่วนสามพี่น้องให้ตีกันเองจนเทียนาหนีออกมาได้ทั้งสองนั้นก็รู้สึกสนุกสนานมากกับการแกล้งสามพี่น้องเล่นจนสุดท้ายเทียนาได้พูดออกมาทำให้สามพี่น้องกลัวจนสุดขีดรีบพายเรือหนีกลับไปและหลังจากเหตุการณ์นี้เจ้าชายก็ได้มองเทียนาในมุมที่เปลี่ยนไป แล้วเทียนาก็ตั้งใจจะทำซุปสวรรค์ในบึงให้ทุกคนกินเจ้าชายจึงได้ทำท่านอนรอกินทันทีเทียนาที่เห็นแบบนั้นก็พูดออกมาว่าไม่ได้ไม่ได้คุณชายเจ้าขาเชิญเสด็จมาหั่นเห็ดนะเจ้าคะเจ้าชายก็รู้สึกงงมากเพราะเขาไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองมาก่อนเทียนาจึงได้สอนเขามันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากสำหรับเจ้าชายทั้งสองนั้นได้เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันและในขณะที่พวกเขากำลังกินซุปกันอยู่อีแวนเจลีนแฟนสาวของพี่เรก็ปรากฏออกมาพี่เรนั้นได้คิดว่าอีแวนเจลีนเป็นหิ่งห้อยแต่ที่จริงแล้วเธอเป็นดวงดาวแต่พี่เรก็ยังคงรักและเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งพวกเขาต้องได้อยู่ด้วยกันพี่เรจึงได้ร้องเพลงออกมาอย่างโรแมนติกจนเจ้าชายกับเทียน่าเคลิบเคลิ้มเต้นรำกันท่ามกลางความโรแมนติกทั้งสองได้เริ่มตกหลุมรักกันจนเกือบจะจูบกันแต่แล้วเทียน่าก็หยุดไว้ก่อนก่อนจะพูดออกมาว่าลอตตี้คงได้คู่เต้นรำที่สมน้ำสมเนื้อแล้วแต่แล้วจู่ๆปีศาจเงาก็มาล่าขาของเจ้าชายไปทุกคนจึงรู้สึกตกใจมากโชคดีที่แม่หมอโอดีอยู่ตรงนั้นพอดีแม่หมอจึงได้ใช้มนต์แสงทำให้ปีศาจสลายไปจากนั้นแม่หมอโอดีก็พาทุกคนไปที่เรือต้นไม้เทียนาก็พยายามเล่าทุกอย่างให้แม่หมอฟังแต่แม่หมอก็ไม่สนใจฟังเลยเพราะแม่หมอรู้ความต้องการของทั้งสองอยู่แล้วและแม่หมอก็รู้ว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังลืมสิ่งที่สำคัญไปแม่หมอจึงได้พยายามอธิบายถึงสิ่งที่เจ้าชายกับเทียนาต้องการจริงๆออกมาว่ามันคือความรักแต่เทียนาก็ไม่เข้าใจอยู่ดียังคงยึดมั่นในหลักการเดิมแม่หมอจึงได้พูดออกมาว่างานก็เหลือเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นซุปสวรรค์ในหม้อไฟจงบอกมาเจ้าหญิงนั้นคือใครภาพในหม้อซุปก็ปรากฏออกมาว่าเป็นชาลอตเพราะพ่อของเธอถูกแต่งตั้งให้เป็นราชาของงานมาดิกราชาลอตจึงได้กลายเป็นเจ้าหญิงแต่ถึงแค่เที่ยงคืนนี้เท่านั้นเจ้าชายต้องจุมพิตกับชาลอตก่อนเที่ยงคืนทั้งสองถึงจะกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้งจากนั้นพวกเขาก็แอบขึ้นเรือสำราญซึ่งโชคดีที่คนในเรือแต่งตัวแฟนซีสัตว์พอดีลูอีจึงไม่ถูกไล่ลงไปส่วนเจ้าชายนั้นเขาเริ่มรู้แล้วว่าหัวใจของเขาต้องการอะไรระหว่างทางเขาจึงได้แอบทำแหวนพยายามจะขอเทียน่าแต่งงานโดยมีพี่เรช่วยวางแผนด้วยแล้วเจ้าชายก็พาเทียน่าไปที่จุดยอดสุดของเรือจุดที่เตรียมโต๊ะอาหารไว้เทียน่าก็รู้สึกประทับใจมากเจ้าชายนั้นยังได้หั่นสลัดด้วยตนเองให้เธอด้วยแต่แล้วขณะที่เจ้าชายกำลังจะขอเทียน่าแต่งงานเทียน่ากลับมองเห็นโรงงานของเธอก่อนเธอจึงได้หันไปสนใจมันพูดเล่าความฝันต่างๆออกมาจนเจ้าชายไม่มีโอกาสได้สารภาพรักเขาได้พูดออกมาว่าเทียน่าฉันสัญญาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฝันของเธอเป็นจริงและแล้วก็มาถึงท่าเรือนิวออร์ลีนเจ้าชายจึงได้ลุกออกไป ส่วนเทียนานั้นตอนนี้เธอก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่จริงแล้วเธอต้องการอะไรแต่แล้วขณะที่เทียนากำลังนั่งครุ่นคิดเจ้าชายก็ถูกปีศาจเงาจับตัวไปหมอผีจึงได้รีบนำเลือดของเจ้าชายใส่ลงไปในสร้อยจากนั้นพี่เรก็มาพูดแซวเทียนาจนทำให้เทียนาได้รู้ว่าที่จริงแล้วเจ้าชายตั้งใจที่จะขอเธอแต่งงานเธอจึงรู้สึกดีใจมากรีบตรงไปที่ขบวนพาเหรดแต่แล้วเธอนั้นเห็นเจ้าชายเข้าพิธีแต่งงานกับชาลอตเธอจึงรู้สึกผิดหวังมากรีบโดดกลับไปในหน้าของเจ้าชายที่จริงแล้วเขาถูกขังไว้ในกล่องขณะเดียวกันพี่เรก็ได้บินมาจนได้รู้ความจริงพี่เรจึงได้ช่วยเปิดกล่องช่วยเจ้าชายออกมาก่อนที่พิธีสมรสจะเสร็จพอดีเจ้าชายที่ออกมาได้เขาจึงได้โดดขึ้นไปดึงสร้อยคอของพ่อบ้านออกมาจนพ่อบ้านตกลงจากเวทีไปแล้วเจ้าชายก็แย่งสร้อยไปส่งให้พี่เรพี่เรก็รีบลากสร้อยหนีบินหนีออกไปหมอผีที่เห็นแบบนั้นจึงได้ผิวปากเรียกปีศาจเงาออกมาลูอิสที่เห็นแบบนั้นจึงได้เปิดเผยตัวตนแล้วรีบตรงไปช่วยพี่เรพี่เรนั้นก็ได้รีบบินไปหาเทียนาพร้อมกับอธิบายเรื่องทุกอย่างให้เทียนาฟังแล้วพี่เรก็ตรงเข้าสู้กับปีศาจเงาแต่ละหมอผีกลับตบพี่เรจนล่วงตกลงไปแล้วเขาก็เหยียบพี่เรซ้ำจนพี่เรเกือบสิ้นใจจากนั้นหมอผีก็ตามเทียนาไปเสกบันดาลความฝันเทียนาออกมาให้มันเป็นความจริงพยายามพูดให้เทียนาคืนสร้อยมาเพื่อแลกกับความฝันแต่เทียนาก็ไม่ยอมคืนให้เธอได้ทำลายเครื่องรางนั้นจนมันแตกทำให้วิญญาณในโลกปีศาจขึ้นมาคิดบัญชีกับหมอผีกับค่ามนต์ดำที่ต้องจ่ายฉุดลากหมอผีลงนรกไปนีน่าของชาลอตเธอได้รู้สึกโมโหมากจึงได้ตามเจ้าชายตัวปลอมเข้าไปในโบสถ์จนเธอได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเขาเธอจึงร้องกรีดออกมาพ่อบ้านก็รีบวิ่งหนีออกไปเจ้าชายตัวจริงจึงได้ส่งเสียงเรียกชาลอตเล่าทุกอย่างให้เธอฟังพร้อมกับบอกว่าแต่ข้อสำคัญเธอจะต้องให้เงินเทียนาไปเปิดร้านอาหารเพราะเทียนาคืออีแวนเจลีนของฉันเทียนาที่ผ่านมาได้ยินพอดีจึงได้รีบตรงเข้ามาพูดออกมาว่าเดี๋ยวไม่ต้องทำหรอกฉันไม่ให้เธอทำฝันฉันไม่มีทางจะเป็นจริงหากไม่มีเธอฉันรักเธอนาวีนเจ้าชายจึงได้เดินเข้าไปหาเทียนาชาลอตที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกซึ้งใจมากจนน้ำตาไหลออกมาแล้วชาลอตก็พูดออกมาว่าตั้งแต่เกิดมาฉันเคยเจอรักแท้แค่ในนิยายแต่เทียเธอหามันเจอฉันจะจูบเขาเพื่อเธอจ้ะเขาไม่ต้องแต่งกับฉันก็ได้แต่แล้วทันใดนั้นนาฬิกาตีบอกเวลาก็ดังขึ้นจูบของชาลอตจึงไม่ได้ผลจากนั้นลูอิสก็พาร่างของพี่เรมาทุกคนต่างโศกเศร้าที่เห็นพี่เรเป็นแบบนั้นแต่พี่เรกลับรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นเทียน่ากับเจ้าชายได้ครองรักกันและพี่เรก็สิ้นใจไป เหล่าหิ่งห้อยจึงได้จัดงานศพส่งพี่เรอย่างยิ่งใหญ่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นดวงดาวดวงใหม่ได้กำเนิดข้างๆอีแวนเจอลีนทุกคนก็ต่างดีใจมากที่ได้เห็นพี่เรได้อยู่เคียงข้างคนรักหลังจากนั้นเจ้าชายกับเทียน่าในร่างกบก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันโดยมีแม่หมอโอดีเป็นสักขีพยานและเมื่อเจ้าชายจูบกับเทียน่าจู่ๆร่างกายของทั้งสองก็เปล่งแสงออกมาคำสาปได้ถูกถอนทำให้ทั้งสองได้ร่างมนุษย์คืนกลับมาเทียน่ากับเจ้าชายก็รู้สึกแปลกใจมากแม่หมอจึงได้พูดออกมาว่าข้าบอกแล้วไงจุมพิษจากเจ้าหญิงช่วยล้างคำสาปได้หลังจากนั้นทั้งสองก็แต่งงานกันตามพิธีอีกครั้งเทียน่าก็ได้นำเงินเก็บพร้อมกับลูอิสกับเจ้าชายไปขู่เจ้าของให้ยอมขายให้จนได้เทียน่ากับเจ้าชายจึงได้ช่วยกันลงมือซ่อมแซมร้านจนความฝันได้กลายเป็นความจริงส่วนชาลอตเธอก็ได้เฝ้ารอให้น้องชายของเจ้าชายโตขึ้นเปิดโรงเรียนอนุบาลรอกันไปเลยลูอิสก็ได้เล่นดนตรีในร้านของเทียนาร้านของเทียนาก็ได้กลายเป็นร้านที่โด่งดังที่สุดในนิวออร์ลีนแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องมหัศจรรย์มนต์รักเจ้าชายกบเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย